ระหว่างคุณกับผมต้องจ่ายกันเงินหนึ่งล้านบาทอีกคุณต้องให้ผมสองแสนผมก็นึกยั่วบ่อยไอ้เปรตกูทำมานเกือบตายแล้ว
บอกว่ามีค่าฝากสองแสนบาทเขาต้องได้
เออค่าปาดสองแสนบาท ผมไม่ให้ผมบอกไอ้เย็ดแม่ไอ้เปรตมึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว
อืม
มึงรู้จักว่ากูคือใครมันบอกว่ามันไม่รู้จักกูบอกนี่ไอ้ไข่หมูกไอ้เจิมเส้งเอียดเพิ่งพ้นโทษออกมา
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
เสร็จแล้วก็มีญาติพี่น้องอ่ะญาติพี่น้องก็มาที่บ้านผม
พลิกอีกแล้ว ครับ
สามคนผมถามว่ามาทำอะไรมีคนกระบวยวัวมาให้พี่หลวงช่วยถือไปด้วยเอ้ยช่วยถือไปด้วยก็ไม่เป็นไรกินข้าวเสร็จแล้วก็ผมก็พาพวกไปเยี่ยมพวกสั่งการเลยพอตอนเย็นญาติผมสามคนนี้มันกลับมาอีกผมก็ไม่นึกว่ามันกลับมาทำไมเสร็จแล้วพอมันมานอนบ้านผมผมก็ซื้อเหล้าแล้วมากินรุ่งเช้า
อืม ครับ
มันว่าพี่หลวงเคยไปหารถมาสักคันหนึ่งสี่คนมันต้องสองคัน
ครับ
ผมก็ไปออกปาก บอกญาติว่าช่วยไปส่งทีพวกเขาจ้างให้ไปส่งผลสุดท้ายผมก็ไปส่งเสร็จแล้วก็กลับมาอยู่ตามปกติมา
อืม
วิ่งรถเครื่องปกติครับ
ขับวินมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม
ก็มีตำรวจมาพูดเมื่อตอนประมาณสิบโมง
ครับ
มีคนร้ายสี่คนแต่งชุดใส่เสื้ออย่างนั้นอย่างนั้น
อ่าบอกรูปพรรณสันฐาน
บุก ไปจับลูกรันทองที่มันมาขายของแล้วก็มุ่งหน้าไปป่าพยอม
อืม
เฮ้ยสี่คนนี้เหมือนกับคนกองเราว่ะบอกเมียว่าผมจะไปบ้านพ่อที่ป่าพยอมกับผมมาถึงปั๊บรู้เลยว่าพวกนี้จับตัวประกันไปแล้ว
อืม อืมซึ่งก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้บอกเราเลยเขาบอกไปมาหาสู่กันธรรมดาปกติอืม
ไม่ได้บอกอะไรเลย มากินข้าวเอิญมา ผมไปถึงปั๊บภาษาว่าเราเอามาทำไมอ่ะมึงรู้ไหมเรียกค่าไถ่เฮ้ยเรียกเงินเหรอไม่ใช่เอาไม่เป็นไรเราก็คิดว่าเผื่อว่าจะได้ถ้ามันเรียกได้เรามีมีส่วนแบ่ง
อืม ส่วนแบ่ง
ส่วนแบ่งด้วย ก็ผมก็กลับมาบ้านประมาณสี่ห้าวันได้เขาเอาเงินไปไปใส่ตัวสามแสนพอใส่ตัวมาเสร็จแล้วผมก็มาอยู่บ้านตามปกติประมาณหลังจากใส่ตัวมาสามวันแล้วก็ญาติผมอีกคนหนึ่งก็ไปที่บ้านไปถึงบอกว่าพี่หลวงเนี่ยหานชิ้นโบแดงแล้วก็เอาเงินมาผมเจ็ดพัน
ไม่รู้เท่าไหร่
นับเงินในเจ็ดพันคุณเจ็ดพันมันเยอะนะ
อืม ครับ
นึกในใจมันเยอะเราซื้อรถเครื่องคันนึงก็ หกพันสอง
หกพันสองได้รถเครื่องอีกคันนึงอ่ะอืม
เออแล้ว เสร็จแล้วพอผมนับเงินอยู่เนี่ยแล้วญาติผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเฮ้ยเด่นไข่มึงอย่าเอาเงินนี้นะมึงเอามึงเดือดร้อน
ญาติเรานะเตือนแล้วนะ
เออญาติเตือนผมก็ไม่เอาเลย
อืม อืม
ผมก็คืนเงินให้ประมาณสักสิบกว่าวันได้
ครับ
คนร้ายถูกจับพอถูกจับเสร็จแล้วก็ตำรวจมันก็มาที่บ้านผม
ครับ
ผมก็เล่าให้ฟังตำรวจบอกว่าดีแล้วหมู่ให้ความร่วมมือกับตำรวจผลสุดท้ายไอ้คนร้ายตำรวจบอกว่าเรื่องทั้งหมดเออมึงไม่ต้องปิดไอ้ไข่หมูบอกหมดแล้วไอ้โง่อ้าวหักหลังกูนี่ว่ะ
อืม
ผลสุดท้ายมันก็ชัดมาว่าผมร่วมด้วย
นี่นะเอานะนี่นะนี่ก็คือจะบอกว่าเป็นจำนวน
อ่า จำนวนครับ
เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต
ชีวิต
แล้วก็เป็นที่ทำให้มีจอมโจรไข่หมูกถึงทุกวันนี้วันนี้ผมมาขยี้โดยเฉพาะเลยนะครับนะ
นี่เนี่ยเนี่ยครับ ศาลพิพากษาผมตลอดชีวิตไอ้คนที่มันไปจับเยี่ยค่าไถ่จริงๆศาลตัดสินที่มาปีเพราะมันรับสาภาพ
อุ้ย เขารับสารภาพนี่นะ
ผมไม่ไม่ผมไม่รับผมสู้ดิ
เราสู้เพราะว่าเราเป็นคนตรงๆเราไม่ได้เป็นคนทำเออเงินเราก็ให้เราก็ไม่เอา
เรา เราเราไม่ได้รับเราไม่ได้ทำ ศาลพิพากษามันตัดสินตลอดชีวิตผมก็ตะโกนต่อหน้าผู้พิพากษาว่าตราบใดกูมีชีวิตอยู่กูพ้นโทษออกมามึงต้องตาย ที่หน้าศาลเนี่ยที่บัลลังก์
ผู้พิพากษานะ
ผู้พิพากษา
ที่ลุงชี้นั่นคือผู้พิพากษานะ
ถ้า ถ้ากูพ้นโทษออกมามึงต้องตาย
แล้วคนที่อยู่ท่ามกลางวงล้อมตรงนั้น
ตำรวจก็อยู่เต็มหมดเลย
เงียบกริบ
เรียบเออก็สวยแขนผมก็พาเข้าเรือนจำ
อ๋อก็คือเอาแขนลง
ไอ้เปรตไป ยิงผู้พิพากษา
อืม
ผมก็เข้าไปเรือนจำ
เข้าไปเรือนจำแรกเรือนจำอะไรฮะ
เรือนจำพัทลุง
เรือนจำพัทลุง
แล้วเขาจะส่งจากเรือนจำพัทลุงกับไปรออีส่งเข้าบางขวางก็ไปขังอยู่ที่สงขลา
เข้าไปเนี่ยรอบแรกของเรือนจำนี่คือสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเกือบห้าสิบปีนะเข้าไปด้วยความคับแค้นใจก
พศ สิบเจ็ด ครับ ครับ ครับครับ
ับท่านผู้พิพากษาที่พิจารณาโทษมาให้ตลอดชีวิต
ให้จบชีวิตครับ
มันไม่ถูกต้องเพราะว่าเราไม่ได้ทำ
ไม่ถูกต้อง เราไม่ได้ทำ
เอาล่ะทีนี้เรามาดูชีวิตของลุงนะก้าวเข้าไปในเรือนจำก้าวแรกเข้าไปเป็นไงฮะความรู้สึกลุงตอนนั้นที่เห็นคุกต้องย้อนไปว่าปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับครับ สมัยนั้นที่เรือนจำพัทลุงนะ
ครับ
คือลำบากลำบากสุดๆอยู่เวทนาเศรษฐาญาติก็ไม่ไม่ค่อยสะดวก
อ่า
แต่ว่าลุงเจิมก็ต้องจำใจยามอยู่ดีว่าดีกว่านักโทษคนอื่น
ครับ
หลายเท่าเพราะว่ามีผู้ใหญ่คนที่รู้จักลุงเจิมมาเนี่ยไปขวากขวางพวกผบ.เรือนจำอะไรก็อยู่ก็ไม่ไม่ลำบากแต่
ครับ นายชั้นผู้ใหญ่ถูกไหมฮะอ่าที่เป็นลูกพี่ของลุงเจิม
ครับ แต่ว่า คนอื่นผู้ต้องขังคนอื่น
อือฮึ
ลำบากมากที่สุดหลังจากผมตัดสินศาลพิพากษาตัดสินตลอดชีวิตแล้วลดยังเหลือแปดปีเขาก็ส่งผมไปอยู่ที่สงขลา
ก็คือรอบนี้
ครับรอบรอบนี้รอบแรกเลย
ถูกไหมฮะ รอบแรกเลยนะ
ครับไปอยู่สงขลา
ในในการที่อยู่เรือนจำพัทลุงเนี่ยคือในช่วงเวลาระยะเวลากี่ปีฮะก่อนที่จะย้ายไปสงขลา
สองปีได้
สองปีระยะเวลาสองปีเนี่ยในในเรือนจำพัทลุงลุงมีเรื่องมีราวกับผู้ผู้ต้องขังนักโทษด้วยกันไหม
สองปี ครับ ไม่ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่เคยมี
การเป็นอยู่ของลุงข้างในนี่คือว่าเหมือนแบบลุงแบบอยู่กันแบบ
แบบพรรคพวกคนที่อยู่ เข้าไปอยู่ก่อนเป็นผผจรช่วยเหลือเจ้าพนักงาน
อืม
ส่วนมากกับผมก็ให้ความเกรงใจเพราะว่าเกี่ยวกับประวัติ
ครับ ข้างนอกที่เราอยู่
ข้างนอกก่อนที่ว่าเออเขาฆ่าพี่ฆ่าน้องแล้วเราก็ไปยิงคนนั้นคนนี้
แต่ในยุคในยุคของลุงเนี่ยมีขาใหญ่มีอะไรอยู่แล้วมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
หลัง มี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 กับมีมี
แต่เขาอะไม่ได้ยุ่งกับลุง
ไม่ได้ยุ่งไม่ได้ยุ่ง
เขาให้ความเกรงใจด้วยซ้ำ
ครับครับครับ
เพราะความที่ชื่อไข่หมูกเนี่ย
ครับ
ข้างนอกเนี่ยสะทกสะท้านไปทั่วแผ่นดินแล้วทีนี้ย้ายไปเรือนจำสงขลาด้วย
ใช่ใช่ใช่ ครับ สงขลา
ไปเรือนจำใช่ไหมฮะ
เรือนจำอยู่เรือนจำสงขลาแล้วก็ก่อนที่โทษยังเหลือน้อยทางเรือนจำสงขลาย้ายไปอยู่ปัตตานีรอบแรกไปพ้นโทษปัตตานีเลยไปอยู่ปัตตานีประมาณสักเกือบปีมีอภัยโทษผมพ้นโทษออกมา
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อ่า
ลุงพ้นโทษออกมา
ออกมาพอออกมาแต่นั้นมาอยู่มาอยู่บ้านได้ไม่กี่ประมาณสักสองเดือนได้
อืม ก็คือที่ป่าพยอมเนี่ยนะ
พอออกมาถึงลูกเมียลำบากเมียผมก็แต่งงานใหม่ผมมาอยู่กับใครก็ไม่ได้พ่อแม่ก็ไม่ยอมรับ
อืม
หาว่าผมเป็นคนทำชั่ว
ก็แสดงว่าตลอดตลอดระยะเวลาแปดปีที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเมียไปเยี่ยมลุงไหมพ่อแม่ไปเยี่ยมลุงไหมฮะ
ครับครับ พ่อไม่เคยไปแม่ไม่เคยไป
ครับ
ในชีวิตผมอะเพราะพ่อแกบอกเลยว่าลูกคนหนึ่งคนใดเข้าไปอยู่ในเรือนจำแกจะไม่ไปเยี่ยมแต่มา
ครับ เขาลั่นวาจาไว้แล้ว
อ่าแต่แต่มาช่วงหลังก็แกก็ไปเยี่ยมช่วงแรกไม่ไปเลยแปดปีนั้นผมไปพ้นโทษปัตตานีญาติไม่เคยไปเยี่ยมเลย
รวมทั้งภรรยาของเราถ
เออูอ๋อภรรยาไปไปปัตตานีไปเยี่ยมไปเยี่ยมผมก็ดีใจมาก
กไหมฮะ ครับ
ว่าเมียไปเยี่ยมผลสุดท้ายเมียไป
อืม
ทะเบียนสมรส
อืม
ขอหย่าเพราะเมียได้ผัวใหม่ ออกจากห้องเยี่ยมผมเดินร้องมาพวกพวกบอกถามยังไงผมบอกเมียมาเยี่ยมพากับข้าวมาเยอะที่ไม่บายใจเมียมาขอเลิกเพราะเมียได้ผัวใหม่แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไร
ถามว่าเสียใจไหม
ไม่ได้ ครับไม่ได้คิดอะไรเสียใจนอนไม่หลับคิดมากว่าชีวิตกูออกไปไม่รู้จะอยู่อย่างไรพ่อแม่ก็ไม่ยอมรับญาติพี่น้องก็ไม่ค่อยยอมรับแต่พอผมพ้นโทษออกมาแล้วออกจากเรือนจำมาประมาณสักสิบวันได้ผมก็ไปเยี่ยมลูกไปเยี่ยมเมีย
ทีนี้มันมันมีมรสุมหลายๆอย่างนะที่เข้ามาในชีวิตที่มันถาโถมเข้ามานะทำให้เป็นจุดเปลี่ยนของความคิดจุดเปลี่ยนของชีวิตลุงเจิม
ครับครับครับ ครับครับ ครับใช่ใช่อืม
อ่ะทีนี้ออกมาเมียตอน
พี่น้องก็ไม่เอาพ่อแม่ก็พูดว่ากูไม่อยู่บ้านกู
ครับ
เพราะมึงเป็นคนทำแต่ความชั่วผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ชวนญาติไปไปเยี่ยมลูกพ่อแม่ของเมีย
ครับ
เอาเสื่อมาปูที่ใต้ถุนเรือนนอนกับข้าวมาทำกินไปหาเป็ดหาไก่มาสามสี่ตัวก็ทำกินผมนึกตอนที่ไปผมชวนพวกไปคนหนึ่งนึกกะว่าจะไปยิงผัวไม่ได้
อืม คิดไว้อย่างนั้นเลยนะ
คิดอย่างนั้นปาปืนปาอะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
แล้วพูดกับพวกบอกว่าถ้าผมเปิดมือยักคิ้ว
อืม
มึงยิงได้เลยเพราะมันกดดันเต็มที่แล้วผมกล่าวว่าผมจะติดคุกเหล่า
ก็คือชีวิตกูไม่เหลืออะไรแล้วอะจะอยู่ไปทำไมอะใช่ไหม
เอออีกก็อยู่ในคุกเหล่าไม่ไม่เหลือแล้วพอไปถึงปั๊บเมียแม่ยายพ่อตา
ครับ
ต้อนรับอย่างดี แล้วลูกผมสามคนน่ะพูดได้ชัดเจนคุณพี่บอกว่าพ่อพ่อออกมาแล้วพ่ออย่ามาฆ่าพ่อเลี้ยงนะพ่อเลี้ยงเป็นคนดีดูแลพวกมันดูแลน้องทั้งสองคนอย่างดีผมก็นึกในใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นจริงตามที่ลูก
บอกเราไหม
คิดหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ใจที่สอนที่อีไปยิงอีไปยิงผัวมันน่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยตัดสินใจว่าอย่าไปฆ่าเขาเลยเพราะว่าลูกเราได้ฝากเอาไว้
โอ้โห
ได้อยู่กับเขา ผมตัดสินใจว่าเมื่อลูกพูดอย่างนั้นเราก็เปลี่ยนใจทันทีเพราะ
ยุติการวางแผนมา
ยุติยุติก็ไม่ได้ฆ่า
ในการลงมือทำ
ครับไม่ได้ฆ่า
ยุติเลย
กลับมาบ้านก็มาอยู่บ้านได้ประมาณสักอาทิตย์
ครับ
ก็มาชวนเอียดนั่นแหละชวนเอียดเอียดพารถเครื่องไปขายขายได้สามพันแล้วก็เอียดเอินค่ารถเครื่องให้เมียไปสองพันยังเหลืออยู่พันหนึ่งก็ได้เสียค่ารถเข้ากระบี่ไปหาไปหาเพื่อนที่กระบี่เพื่อนกระบี่ก็ไม่พร้อมต้องไปหาอาวุธต้องหาลูกไปจับเยื่อกาไทยอ่ะ
ครับ
ผมจะทำเยื่อกาไทยก็เนี่ย
อืม อ๋อก็คือว่าเจอหลวงเอียด
ครับ เออ
ปุ๊บเนี่ยเห็นว่าบอกว่าหลวงเอียดตอนนั้นคือติดการพนัน
เออเออที่การพนัน
ถึงขนาดว่าเอาไร่ที่มียี่สิบกว่าไร่ไปเล่นการพนันหมด
ครับ การพนัน
จนน้องก็ไม่เหลือพี่ก็ไม่รู้จะไปอะไรยังไงละ
ไม่เหลือ ไปอะไรแล้วเลยไปกับผม
ก็คือว่าลุงเจิมเป็นคนตัวตั้งตัวตีตัวคิดเลยทีนี้
ตัวที่เออใช่ใช่ใช่
จากแต่ก่อนไม่เคยปฏิเสธกูไม่เอาไม่ไปกูไม่ยุ่งเงินกูไม่รับเดี๋ยวกูโดนโดนซวย
ใช่ใช่ อืม ก็ไปอยู่ ไปอยู่ที่กระบี่ประมาณสักเกือบเดือนได้
เอาละ
กว่าจะได้ได้ประมาณไปเตรียมปืนเตรียมอะไรปาปักพวกมารวมกันแล้วเลยตัดสินใจไป บุกก้าวไปจับตัวประกัน
เอาละงานแรก
ตัวประกันเนี่ยเจ้าของสวนปาล์มใหญ่ที่สุดของจังหวัดกระบี่
อันนี้คืองานแรกเลยนะของการที่เราลงมาทำลงมือเองเลย
อ่านเลยอ่านแรกเลย ครับ เออลงมือเองเลยพอจับตัวประกันเอามาไว้
อืม ครับ
พรรคพวกที่มาร่วมมือกับผมหกเจ็ดคนเนี่ยเขาแยกกันไปหมดเลยเขาว่าหานี้ไม่สำเร็จเพราะไม่รู้จะเอาเงินอย่างไหนเป็นอย่างไรเสร็จแล้วเอียดบอกว่าพี่หลวงปล่อยตัวประกันไปเถอะเพราะเราไม่เคยทำอ่ะผมบอกเอียดปล่อยไม่ได้ต้องได้เงินจะได้เท่าไหร่สุดแล้วแต่เพราะหลังจากผมจับตัวประกันประมาณสักสิบวันได้เฮลิคอปเตอร์สองลำวนเวียนอยู่ที่เอาตัวประกันไปไว้ไข่หมูกเจิมเจ๊เกียรติไข่หมูกเจิมเจ๊เกียรติไอ้ออกมอบตัวเสีย
ประกาศลงมาจากฮอนะ
ประกาศลงมาเลย
ลงมาจากฮอคือ
เออ
เฮลิคอปเตอร์นะ
เฮลิคอปเตอร์เลย
ครับ
ผมว่าถ้าเราปล่อยตัวประกันเงินไม่ได้สักบาทข้าไปอยู่เรือนจำก็ไม่รู้จะกินอะไรถึงอย่างไรข้าอยู่เรือนจำก็ไม่เป็นไรแต่ไอ้ต้องให้ได้เงินก็เลยมาคุยกับเอียดเอียดยอมมั่งไม่ยอมมั่งเพราะว่าผมไม่ยอมเอียดปล่อยก็ปล่อยแต่ผมไม่ปล่อยผมต้องให้ได้เงิน
ซึ่งตอนนั้นเราเหลือแค่สองพี่น้องแล้วนะ
สองคนแล้วก็มีมี
ถูกไหมหกเจ็ดคนคือไปแล้ว
เออมีมีเพื่อนคนหนึ่ง
อ่ะเหลืออีกคนหนึ่งเป็นสามคนอืม
เป็นสามคนวางแผนกันเอียดคว้าตัวประกันที่กระบี่ผมก็มาติดต่อญาติติดต่อญาติต้องญาติใหญ่ด้วยมาพบกัน
ครับ ครับ
มาพบกันอีโยนเนี่ยแต่ไม่ได้ทำทุกวิธีทางไม่ได้เลย
ยังไงก็ไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงินเพราะว่าติดต่อไม่ได้เพราะเราไม่มีตัวศัพท์ก็ไม่มีก็เลยผลสุดท้ายเอียดว่าพี่หลวงเกือบเดือนแล้วนะพี่หลวงไม่รู้จะไปเอาเงินกับใคร เพราะว่าเอียดเอาอย่างนี้คือเราทำแล้วต้องมีหนทางแก้ปลอบเอียดอย่างนั้นอย่างนี้เอียดก็ไม่รู้จะทำอะไรถ้าไปเป็นห่วงพี่พี่อยู่คนเดียวลำบากผมก็ไม่ยอมก็เลยวางแผนกับเอียดไอ้เอียดคว้าตัวประกันผมก็มาติดต่อกับญาติผมก็ไปส่งจดหมายที่หาดใหญ่ขี่รถไปแล้วโดยสารไปส่งจดหมายที่ที่บ้านญาติเขาในจดหมายผมเขียนว่าพรุ่งนี้ให้นำเงินหนึ่งล้านบาทใส่กล้องแล้วไอ้ขึ้นรถไฟจากหาดใหญ่พอรถไฟมาถึงพัทลุงรถไฟออกจากสถานีพัทลุงระหว่างพัทลุงกับเจ้าอวดให้สังเกตช่องไอ้ของรถไฟแล้วคนร้ายจะไปยืนวีธงอยู่กลางทุ่งนาเห็นธงสีแดงให้ทิ้งเงินลงมาเขียนอย่างนั้นกับรุ่งเช้าผมก็ไปตามนัดประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้รถไฟจะมาแล้วแล้วกับผมบอกพรรคพวกคนหนึ่งว่าให้พรรคพวกยืนรออยู่ตรงนี้
อ่า ครับ อืม
ผมก็ต่อเสื้อเสื้อนี่มาพันหัวพันหัวแล้วก็ไปยืนอยู่กลางทุ่งนา
พันหัว แล้วก็มีธงแดง
ทิ้งโดตรงแดง
อืม
พอรถไฟมาปูนปูนบอกวีเลยพอวีผมเห็นผู้หญิงสองคนล่อล่อมาจากหน้าต่างไอ้ของของรถเนี่ย
อ่าลอดหน้าต่างมา
ล่อเออเราตกเลยอีกคนหนึ่งก็มีกล้องกล้องเนี่ยกล้องใจเอิ้นเนี่ย
กล่องอ๋อกล่องกล่องอ่ากล่องใส่เงิน
กล้องใจเอิ้นเนี่ย
มีกล่องกล่องหนึ่ง
เออกล้องหนึ่ง
แต่ผู้หญิงมีผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคน
อืม
พอผมวีธงเสร็จแล้วก็ผู้หญิงคนนี้สับมือแล้วผมก็เห็นว่ากล่องออกมาในรถแล้วแต่ว่ารถไฟมันวิ่งไปเข้าป่าพอดีสายตาผมก็ไม่เห็นเห็นรถไฟผ่านไปแล้วแต่ว่าตอนที่มันไม่จิ้งกล่องมาทีเห็นแล้วว่ามันจะวิ่งกล่องลงมาก็รถไฟผ่านไปแล้วไม่ได้จอดอะไรเราก็ไปหากล่องนี้มันเด่นลงไปอยู่ในคูเฮ้ยได้เงินแล้วแต่กล่องผมก็ยกมาเสร็จแล้วก็ชวนพรรคพวกบอกมาแกเอาเงินล้านหนึ่งเพื่อนบอกว่าไอ้หมูกมึงมึงแกคนเดียวเถอะกูไม่กูไม่อยากยุ่งกับมึงเลยผมก็เอากล่องเนี้ยแกะกล่องต้องการเอาเงินนึกว่าเงินแน่นอน
ครับ ครับ
ผลสุดท้ายในกล่องนั้นแกะมามีบุหรี่นอกอาโบโรห้าซองเสื้อแขนสั้นสามตัวกางเกงขาสั้นสามตัวแล้วก็เป็นของกินแล้วก็มีจดหมายสองฉบับไม่มีเงินสักบาทดีกว่า
เป็น อืมเงินหนึ่งล้านไม่เห็นสัก
เงินหนึ่งล้านไม่เห็น จดหมายฉบับนี้มันเขียนถึงลูกมัน
ที่เราเรียกเข้าไปค่าถ่ายนะ
ตัวที่เรียกตัวประกัน
ครับ
แม่เป็นคนเขียนจดหมายว่าให้เอาจดหมายนี้ไปหาลูกด้วย
ครับ
ตัวประกันเนี่ยแต่อีกจดหมายฉบับหนึ่งถึงถึงโจร
อืมก็หมายถึงเรา
ถึงเรา
อืม
ผมก็แก่จดหมายก็อ่านเราไม่สามารถเอาเงินหนึ่งล้านบาทนี้มาทิ้งข้างถนนได้ เพราะไม่รู้ว่ามือสองมือสามจะมารับไปแล้วตัวประกันเราจะถูกฆ่าตายเพราะฉะนั้นให้เอาจดหมายนี้ไปพบคนที่พัทลุงคนหนึ่งชื่อเจ้าแก่รุ่นเราก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงวะแต่มันบอกเงินหนึ่งล้านบาทนี้มันจะพาไปกวากไว้กับที่ร้านนี้พอรุ่งเช้าผมก็ไปไปถึงปั๊บอีกเข้าไปในร้านก็ไม่ไม่กล้าเข้าไป
อืม อ่าฮะ
ก็ใจใจไอ้คนขับรถที่ผมพาไปเอาจดหมายนี้ไปให้ เจ้าของนี้ เจ้าของนี้พออ่านเสร็จแล้วก็มาผมผมกระจายบ่อยขึ้นรถไปคุยกันไอ้เจ้าของร้านนี้บอกว่าเงินหนึ่งล้านบาทนี้อยู่ที่มันแล้วแต่ต้องคุยกับมันให้เข้าใจคุณไอ้ผมมาเอาเงินมาให้คุณระหว่างคุณกับผมต้องจ่ายกันเงินหนึ่งล้านบาทนี้คุณต้องให้ผมสองแสนผมก็นึกยั่วบ่อยไอ้เปรตกูทำมันเกือบตายแล้ว
เราว่ามีค่าฝากสองแสนบาทเขาต้องได้
เออค่าปาดสองแสนบาท ผมไม่ให้ผมบอกเย็ดแม่ไอ้เปรตมึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว
อืม
มึงรู้จักว่ากูคือใครมันบอกว่ามันไม่รู้จักกูบอกนี่ไอ้ไข่หมูกไอ้เจิมเส้งเอียดเพิ่งพ้นโทษออกมาเรื่องเบี้ยค่าไถ่เหมือนกันมันบอกเอออย่างนั้นมันไม่เอาแล้วเงินหนึ่งล้านบาทไปเอาที่ไหนก็ไปเลยผลสุดท้ายเราไม่ได้เงิน
ไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้อีกไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
คือยื้อเวลาเนี่ยมาทั้งหมดกี่เดือนแล้วถึงถึงขนาดนี้
เป็นเดือนแล้วไม่ไม่ถึงเดือนที่แต่ใกล้จะถึงเดือนแล้ว
ใกล้จะเดือนแล้วด้วย
ยังอยู่ประมาณสองสามวัน
โอ้โห
ก็เลยตัดสินใจผมชวนเพื่อนเพื่อนก็ทิ้งจากแล้วเพื่อนบอกมึงไปเถอะกูไปธุระกับญาติเขาไม่อยากมาอยู่กับผมแล้วผมก็ไปดักรถรถไอ้ออกล้อเนี่ย
ฮะ เอาล่ะทีนี้ดำเนินเรื่องดำเนินการคนเดียวแล้วคนเดียวแล้ว
เออ มาเนี่ย ดำเนินการคนเดียวแล้วกับดักรถปล่อยรถไปด้วยเขาทุกข้าวสารไปที่ด้วยไปพังงาพอดีแล้วไปถึงพังงาผมจะไปลงที่อ่าวลึกพอไปถึงที่อ่าวลึกประมาณหกโมงเย็นได้นายเต็มหมดเลยเพราะว่าตัวประกันจะทำอย่างไรวะผมต้องตัดสินใจว่าต้องไปหาเอียดน้องชายให้ได้เพราะเอียดน้องชายมันบอกว่าผมได้เงินแล้วเดี๋ยวน้องชายมันคิดว่าผมหักหลังมันอีกผมก็แหกด่านตำรวจไปตำรวจไปถึงถามไปถึงถามว่าไปไหนผมก็ใช้คนในว่าผมคนพัทลุงครับผมไปตามญาติที่สวนปาล์มพ่อของญาติอยู่โรงพยาบาลแล้วหมอก็ต้องการให้ไปเซ็นผ่าตัดผม
อืม ก็คือว่ากุเรื่องมาแบบว่าแต่งเรื่องมาเป็นแบบเป็นตุเป็นตะเลย
โผล่เรื่องกันมา นายก็บอกเออถ้าอย่างนั้นต้องจำเป็นแกก็เซ็น
อืม
ใบเบิกทางให้สี่ห้าด่านเสร็จก็พอเห็นบัตรนี้
อืม
ไปบัตรนี้ไปผลไปถึงไปตามหาเอียดไม่เจอเอียดเหล่าเอียดพาตัวประกันไปล็อกซ่อนอยู่เอียดเข้าใจว่ากลัวว่าผมไปถูกจับแล้วแล้วผมจะเอาตำรวจมาตามหามันเห็นว่าปลอดภัยแล้วไม่มีอะไรก็เอียดตบมือปังปักพี่หลวงพี่หลวงพี่หลวงว้าวมึงยกไปทำไมอ่ะกูเยียดกันเกือบตายแล้วเอียดว่ากูกลัวว่ามึงพาตำรวจมา
อืม เอา อืม ครับ
ไปถึงตัวประกันตัวประกันชื่อไอ้ไอ้โคชิ้นไอ้โคชิ้นกูหมดหนทางแล้วที่เอาเงินจากแม่มึงล้านบาทกูไม่รู้จะทำไงแล้วเดือนนึงพอดีแล้วพรุ่งนี้เอาอย่างนี้ดีกว่ามึงใจเย็นๆมึงกับกูชีวิตมึงแลกกันถ้าไปอย่างนั้นไม่สำเร็จมันจะแลกยังไงเอาเลยมึงนอนเถอะพอประมาณสักเที่ยงคืนได้ผมเอากระดาษไปแผ่นหนึ่งเอาปากกาไปเล่มหนึ่งให้มันเขียนถึงแม่มันเขียนจดหมายว่าแม่ลูกเมียพี่น้องทุกคนเมื่ออ่านจดหมายฉบับนี้แล้วให้จัดการเงินหนึ่งล้านบาทให้กับคนถือจมฉบับนี้แต่ถ้าแม่พี่น้องรักชีวิตมันขอให้รักคนที่ถือจมฉบับนี้ร้อยเท่าพันเท่าเพราะชีวิตมันขวากไว้กับคนคนนี้ สั่งให้
คือที่จะบอกอย่างนี้ก็คือว่าให้เขียนจดหมายอย่างนี้ประโยคแบบนี้ก็คือว่า
อืม ไอ
อย่าบอกนะลุงลุงเจิมจะเป็นคนถือจดหมายฉบับนี้ไป
เออ หรือไป
หาญาติเขาเองเลย
เอออาญาติเองเลย
ไม่มีท่ามาไม่ตายไหนแล้วต้องเล่นแบบนี้เลยใช่ไหม
ก็เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วผมก็พอรุ่งเช้าก็ขึ้นรถเลยไปหาดใหญ่ประมาณสักสามโมงได้ผมก็ไปไปดูที่ร้านมาผู้หญิงสามคนและมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแม่ของตัวประกันแต่งชุดดำว่าลูกมันต้องตายแล้วไม่รอดแล้วแต่งชุดดำหมดเลยคนในร้านเนี่ย
อ๋อซึ่งตอนนั้นคือหน้าร้านนี่คือว่าในร้านคือทุกคนเนี่ยแต่งชุดดำ
แต่งชุดดำหมดแล้ว
คิดว่าลูกเขาเนี่ยเสียแล้ว
ต้องตายแล้ว
อืม
นะ
เพราะเดือนหนึ่งแล้วนี่
เดือนแล้วเสร็จแล้วผมก็เข้าไปพอเข้าไปปั๊บมีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาผมถามว่าเอาจดหมายนี้ไปให้คุณน้าด้วยนั่งอยู่แบบสร้อยคอเนี่ยทองอยู่เต็มหมดเลยผมต้องคิดว่าคนคนนี้ต้องคนเป็นแม่แน่
อ่าเครื่องแต่งกายลักษณะเนี่ยคือว่าคนนี้แน่นอน
เออ ก็ ผู้หญิงคนนี้ก็พาจดหมายนี้ไปเข้าไปพอเข้าไปในประมาณสักนาทีได้มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาถือจดหมายฉบับนี้มา
ครับ
คุณใช่ไหมที่ถือจดหมายฉบับนี้บอกใช่มันเป็นเมียของตัวประกันแล้วลูกชายของมันออกมาสองคนด้วยลูกชายมันอายุประมาณสักห้าหกปีได้มาเกาะขาผมมาร้องบอกอย่าฆ่าพ่อเขาอย่าฆ่าเตี่ยมันเงินหนึ่งล้านบาทมันเตรียมไว้แล้วไอ้ลูกชายสองคนนี้พูดผมบอกไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกผู้หญิงคนนี้เมียของตัวประกันล็อกแขนผมก็พาเข้าห้องว่าไปคุยเสร็จแล้วก็แม่มันบอกให้ปล่อยตัวประกันมาก่อนเงินหนึ่งล้านบาทมันจัดไปแล้ว
อืม อืม ครับ อืม
มันก็ให้ผมว่าอย่าพูดอย่างนั้นนะอ่านจดหมายดี
เออทั้งทั้งที่จดหมายก็เขียนว่าแน่
เออจดหมายเขียนบอกอะไร
ชัดเจนแล้วว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออ แต่แม่มันจะหัวหมอล่ะ
อ่า
ผลสุดท้ายน้องสาวของตัวประกันเนี่ยพาแม่ไปขังห้องไว้อย่ามายุ่งกับพาผมเข้าไปในห้องออกพิเศษเสร็จแล้วก็ผมบอกว่าคุณใจเย็นเลยนะเออคุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นมันจะโทรไปหาญาติมันพี่สาวของตัวประกันเนี่ยเจ้าของเจ้าของห้างเนี่ยก็มันโทรพับว่าให้มาด่วนไม่ต้องคุยอะไรอยู่ประมาณสักสามนาทีได้ครับพี่สาวมาพี่สาวตบตบโต๊ะเหล่าหัดเป็นโจรต้องนักเลงหัดเป็นโจรต้องกล้าหาญอย่างนี้เดือนกว่าๆแล้วไอ้จดหมายว่าอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้เอาหน้าที่ไหนเพราะว่าอ่านจดหมายให้ดีนะผมก็ย้ำจดหมายตรงนั้นไอ้ดีนะถ้าคนถือจดหมายเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดตัวประกันตาย
ครับ อืม อืม
มันบอกมันอ่านแล้วไม่ต้องพูดมันขู่ผมเราผลสุดท้ายมันกันเอาเงินมาหนึ่งล้านหนึ่งล้านสมัยนั้นมากอะใบห้าร้อยไปอะไม่มีใบพันเอาใบห้าร้อยมานับนับได้พอนับเสร็จแล้วก็มันส่งมาให้ผมอะหนึ่งล้านบาทเอาคุณนับเพราะผมบอกว่าเงินขาดบาทเดียวตัวประกันตายไม่ปล่อยวางก่อนเงินหนึ่งล้านบาทนี้ผมเรียกเป็นตัวประกันแต่ผมจะขออีกนิดว่าอีกห้าแสนต้องจัดมาให้เป็นหนึ่งล้านห้าแสนมันเอ้าทำไมคุณพูดอย่างนี้ห้าแสนนี้เป็นส่วนตัวของผมเพราะผมเป็นคนเสี่ยงเอาชีวิตมาแลกกับลูกลูกชายคุณ
ครับ อืม นั่นไง ตอนแรกอ่ะแม่เขาหัวหมอนะ
เออหัวหมอดิ
แต่ตอนนี้ใครหัวหมอ
ผมแล้ว พี่สาวเลยเฮ้ยทำไมคุณหัวหมออย่างนี้กว่า
นั่นไง
ผมไม่ได้หัวหมอเพราะชีวิตผมต้องมาแลกกับคุณ
เพราะว่าญาติพี่น้องเขาอะคิดว่ายังไงคนคนที่เอาจดหมายมาให้คนนี้แหละคนที่
อืม อืม เออคนนี้เออ
จับตัวไปเรียกค่าไถ่
จะ ใช่
อ่าแต่ลุงเนี่ยก็ยังจะทำตัวเป็นเหมือนว่าแค่คนส่งจดหมายเท่านั้นถูกไหม
ก็ เออใช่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 เขาคิดอย่างนั้นมันบอกไม่ต้องหัวหมอมันเห็นแล้วตอนที่วีธงอยู่กลางทุ่งนาจำได้หมดมันเอารูปถ่ายผมไปยืนอยู่อ้าวเย็ดแม่ของกูนี่ว่ะวีธงกลางทุ่งนาวันให้
อืม อืม
ไอ้โอนโอนหนึ่งล้านบาทใครอ่ะคล้ายๆมันบอกคุณใช่ไหมบอกใช่
อืม
โอเคผลสุดท้ายก็คุยกันจบ
ได้มาทั้งหมด
ได้หมดหนึ่งล้านห้าแสนบาทผมก็พอได้เงินเสร็จแล้วผมก็หยอกเดินมาเลยเฮ้ยคุณอย่าเอาไปเงินนี้นอกจากพวกมันจะพามาให้ถึงที่คุณถือหนึ่งล้านห้าแสนถ้าไปเจอด่านตำรวจ
อืม เออ
คุณจะตอบว่าอย่างไรแล้วผมตอบไม่ถูกตำรวจก็ต้องจับคุณไว้พอจับคุณคุณหาว่าผมหักหลังพี่ชายผัวมันตายมันไม่ให้ไป
อืม อืม นี
ผมว่าอ้าว
่ความด้วยว่าเขาไม่ได้เป็นห่วงลุงหรอก
เออก็ไม่ได้เป็นห่วงก็เป็นห่วงตัวประกัน
เป็นห่วงตัวประกัน
เสร็จแล้วเพราะว่าเฮ้ยเอาอย่างไรเปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้อผ้าผมนี่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยรองเท้าก็เปลี่ยนหมดไอ้ผมเลือกเอาเราก็เลือกแล้วคู่ดีๆสวยๆเอารถมาสองคันรถคันหนึ่งถือเงินนำหน้าแล้วรถอีกคันหนึ่งผมมานั่งอยู่กับเมียตัวประกัน
อืม
น้องสาวตัวประกันสองคนแล้วมันบอกว่าในประเทศไทยนี้ให้คุณบอกว่าคุณรับเงินแล้วคุณปลอดภัยแล้วต่อมันให้ถ้าคุณไม่ปลอดภัยมันไม่ให้กลัวน้องมันตายผัวมันตาย
อืม ครับ ครับ
ว่าเอาโอเคก็ขี่รถมาถึงจากหาดใหญ่มาถึงพัทลุงคืนนี้ผมนอนพักโรงแรมบอกว่าพรุ่งนี้ผมออกรถแล้วกาไปถึงไปปล่อยตัวประกันประมาณแปดโมงผมจะส่งตัวประกันให้คุณแต่ว่าคืนนี้ผมนอนโรงแรมนี้คุณไปเอานายมาจับก็ไม่เป็นไรมันบอกคุณไม่ต้องพูดให้คุณปลอดภัยเถอะผมก็นอนโรงแรมมันก็ลงไปพอรุ่งเช้าผมก็พาขึ้นมากวากน้องสาวไอ้
ครับ
อีเขียวไอ้บอกว่าน้องกวากขึ้นไปด้วยนะผมเอาใส่กระเป๋าไปประมาณแสนได้
ตัวไปแสนหนึ่งแสน
เออแล้วก็ผมกวากน้องไว้บอกเฮินนี้ห้ามไม่เอาใครเป็นกาดนอกจากผมมาคนเดียวเกี่ยวว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็ไปถึงประมาณหกโมงได้ผมปล่อยตัวประกันบอกตัวประกันว่าเรียบร้อยแล้วเอินได้มาแล้วแต่ผมไม่บอกว่าได้มาเท่าไหร่เพราะผมเขียนจดหมายครั้งแรกก็คือขอหนึ่งล้านแต่ไอ้ห้าแสนนั้นผมไม่บอกเพราะว่าผมไปขึ้นราคา เสร็จแล้วก็ผมก็แจกเอินให้พรรคพวกคนที่มีส่วนได้ก็คือได้เกือบทุกคนแต่หารทุกชิ้นนะถ้าผมได้เงินเยอะสมมติว่าผมได้เงินมาสามล้านสี่ล้านผมจะขอแบ่งพิเศษห้าแสนเงินห้าแสนนี้ผมไม่ได้จ่ายเองผมเอาไว้เป็นกองกลางเวลาพรรคพวกผมเดือดร้อนใครเดือดร้อนต้องมาเอากองกลางนี้ไปลูกน้องผมเดือดร้อนผมจะเอาเงินที่ไหนอ่ะเงินผมให้ญาติไปแล้วก็มันบุตรกันแล้ว
สมมุติว่าทำงานมาได้หนึ่งล้านบาท
เออ
ก็คือว่าจะหยิบออกมาเลยห้าแสน
ไม่
ไว้กองกลาง
ถ้าว่าถ้าเงินหนึ่งล้านบาทเราหยิบไม่ได้อะ
อืม
อย่างน้อยก็สองสามล้านยกตัวอย่างว่าได้มาสองล้านห้า
ครับ
ผมตัดออกจะห้า
ครับ
อีกสองล้านนี้ก็มาแบ่งปันกันตามอัตภาพ
อื มครับผมพวกที่หนีเราไปในระยะเวลาที่เรายังไม่ได้เงินเนี่ยเขาก็กลับมาเอาส่วนแบ่งแล้วลุงก็ให้ไป
นะ แล้วก็เขาก็กลับมาก็กลับมากลับมามากันหลายคนเสร็จแล้วก็
อืม
เราแบ่งเงินกันเสร็จแล้วก็เราก็แยกกันไปคนที่รับกรรมคือดินเดียดเอียดน้องใจผมอะ
อืม
เพราะไอ้ปักพวกมามันหาดินเดียดหาดินเดียดอีมาขอส่วนแบ่งตรงนี้
อ๋อ
แต่เอียดว่าก็แบ่งกันไปแล้วไข่หมูก็ไปแล้วก็จะได้ก็เอียดก็ได้จัดการเงินส่วนแบ่งประมาณคนละพันสองพันให้ไปเงินที่มาแบ่งกันจะเรียกว่าอีตามะอีตามาผมก็ไม่เจอไม่รู้ผมอยู่ไหน
ครับ
ก็เอียดไล่ค่าน้ำมันรถคนห้าร้อยคนพันหนึ่ง
อืม
แทนที่เอียดไล่สักสองแสนมาเนี่ยก็ต้องไปจ่ายให้พวกอย่างน้อยก็หมื่นหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวจะบอกน้องๆนะอันอันอันนี้คือวีรกรรมที่ลุงเจิมเขามาเล่าในกาลครั้งหนึ่งซึ่งนานมาแล้วนะต้องย้อนไปเป็นห้าสิบปีนะซึ่งน้องๆเนี่ยรับฟังเนี่ยอย่าลอกเลียนแบบนะเพราะว่าสมัยนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมานั่งรอดนั่งเล่าแบบนี้แบบลุงได้นะครับไม่ควรเลียนแบบนะครับนะอ่ะโอเคครับผมอ่ะก็เป็นเหตุการณ์แรกแล้วก็เป็นประสบการณ์แรกที่สุดท้ายแล้วก็สำเร็จ
อืมใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ได้ ครับครับ พอสำเร็จแล้วก็อานั้นผ่านไปหลังจากนั้นประมาณสี่ห้าเดือนได้ผมนอนไม่หลับคำพูดของผมที่ผมพูดวันที่ผู้พิพากษาตัดสินผมก็ตะโกนต่อหน้าผู้พิพากษาว่าตราบใดกูมีชีวิตอยู่กูพ้นโทษออกมามึงต้องตาย
ครับ เอาละทีนี้
ผมบอกผมออกมาเมื่อไหร่ผู้พิพากษานี้ต้องต้องจบ
ความคิดนี้เข้ามาในสมองอีกรอบหนึ่งคือเราออกมาเนี่ยกี่เดือนแล้ว
รอบหนึ่ง ออกแล้ว ได้มาสามสี่เดือนแล้ว
สามสี่เดือนแล้วนะ
ประมาณนี้ผ่านไปแล้วได้อื่นแล้วผมหนีไปอยู่ปัตตานีได้ประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วก็
ครับ
นอนไม่หลับผมได้แฟนคนหนึ่งแฟน
แฟนใหม่
แฟนใหม่
อืม
บอกว่าให้มันทำทำธุรกิจไปเก็บเงินดอกที่ปล่อยไว้
ครับ
ผมมีธุระที่บ้านด่วนแต่ว่าแฟนผมไม่รู้ว่าผมคือใครผมยังไม่บอกว่าผมไข่หมูกเจิมเส้งเอียด
ครับ
แต่ผมไปเปลี่ยนชื่อชื่อเจริญผมมามาพบกับเอียดคุยกับเอียดไอ้กวางอย่างนู้นอย่างนี้ก็พอมาคิดอีกทีว่าถ้าเราเอาเอียดไปทำงานไปจับผู้พิพากษาที่ผู้พิพากษาน้องจะลำบากผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าตายให้ตายคนเดียว
ครับ
ให้เอียดไล่อยู่ชีวิตรักษาพ่อรักษาแม่ผมก็เลยตัดเอียดไป
อืม
ไอ้จดกลับมาแต่มาวันนี้มายิงอ่ะมายิง
อืม เพราะความกลัวเลยเกิดการหักหลังเกิดขึ้นอืม
อ่ะอักหลังอีกอักหลัง หนังสือพิมพ์ผมนอนอ่านว่าพี่น้องชาวพัทลุงวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้เดือนนี้
ครับ
พี่น้องจะได้รับข่าวดีวันที่ยี่สิบเจ็ดผมต้องตาย